วันนี้ผมจะไปตกปลาด้วยกบยาง
อุ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อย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 
แล้ววันนี้ผมจะได้ปลาหรือเปล่าปะงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะไปตกปลาอีกแล้วนะทุกคนนะใน EP ที่2นะซึ่ง EP แรกเนี่ยโอ้โหมันกัดแล้วทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะ Let's go
ซึ่งหมายที่ผมจะไปตกหมายแรกนี่ก็คือหมายที่เราเคยไปตกนะครับทุกคนนะก็คือหมายที่เราเกือบจะได้ชะโดมานะทุกคนโหตัวนั้นก็คือบอกว่าโอ้ไซโลเนี่ยนะแต่เสียดายมากเลย
เมื่อกี้นี้มีเขาบอก3โลนะ
3 โลอะไรล่ะ
ได้3 โลเลยนะนายคิดได้3โลนะหรือเปล่า
เขามาขิงเราหรือเปล่า
เขามาขิงเดี๋ยขิงเดี๋ย
รหัสลับเลย
ฮะ
รหัสลับหรือเปล่าวะ
รหัสลับรหัสลับ ป่ะ กูว่าใช่ป่ะ อย่านิ้ว ทำไมเลยทำอะไร อุ้ย ไอ้ดินไอ้ดินไอ้ดิน เฮ้ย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  บอยหยอกเล่น <laughs> ตำไม่เชยเลยเมื่อกี้นะอ่ะย้ายเถอะ มาหมายที่2ครับ ตีไม่ไป ตีไม่ไปแล้ว เฮ้ย <laughs> ข้างหลังคา ไปต่อไปเราจะไปหมายโหดแล้วทุกคนหมายที่มันกัดคลิปที่แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่า คลิปนี้มันจะกัดหรือเปล่าแต่จะต้องลุ้นนะว่าจะได้หรือเปล่า
ตีไม่ตาย
โอ้ ตีเนื้อลมดิ
ไม่ลมมันมาแบบนี้
ลมมันไปไหนกันแน่วะเนี่ย โหดจัดเลย อะไรเกิดขึ้นครับ โอ้ ทำใจเถอะเราต้องเปลี่ยนหมายแล้วครับทุกคนคือมันไม่กัดแล้ว น่าจะมีคนเอาไปกินแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยต้องมาช่วงเย็นๆเย็นๆไม่ก็เช้าๆอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องลองขับไปตีเล่นแถวๆนู้นก่อนนะทุกคนถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราค่อยมาย้ำใหม่นะครับไปลุย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองตีที่สระตัวเองก่อนนะทุกคนเนี่ย คือสระนี้นะครับสระส่วนตัว50 ล้าน
ดูว่ามันจะไล่หรือเปล่าแล้วก็มันจะมีเคยเห็นมัน มีลูกคอกอยู่นะโอ้โหผมว่ามันไล่แน่นอนเนี่ย 100% แต่นี่ก็คือไม่น่าจะมีนะครับมีแต่ปลานิลดูปลานิลตามเต็มเลยโอ้ มันขึ้นนะ ฝนกำลังจะตกอุ้ยฝนย่อยวะ ส่วนมากจะมีแต่ปลานิลแหละครับผมว่า ในร่องอ่ะ เมื่อวานนี้ผมมาลองตีมันรู้สึกว่ามันจะแบบมันจะไล่อยู่นะ แต่ว่าจะเป็นปลาช่อนน้อยนะครับ ปลาช่อนเฮ้ยอะไรกระโดดเมื่อกี้เห็นปะ ในกล้องยังเห็นไหมวะ ทุกคนเห็นปะ เป็นมือกระโดดเลยเนี่ย มันนินเหรอวะ ไปครับเดี๋ยวเราย้ายหมายดีกว่าไปหาตีแถวบ้านดีกว่าทุกคน
รอเขาไปหรอหน้าดิ เคยไปฝ่ายบ่
ไฟไหนครับไฟนู่นนะโอ้ ไฟใหม่ เนี่ย โอ้ไฟใหม่นะ แม่นไหมนะ
หลายอยู่
ตาย
นกที่บินเทิงฟ้าหลายอยู่
อ๋อนกนะ ทำไมหนามมันเป็นสีนี่วะ เป็นหนาวๆนะ
มันคืออะไร
<laughs> เฮ้ย
เอ้า
มันจะมีแต่มันน่าจะเป็นปลาน้อยมั้ง
ซื้อบ่ได้กินดอก
เสียงอยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ยเห็นปะ
เด็กน้อยเล่นน้ำบ่
ฮะ เออว่ะเสียงเจียวเจียวอ่ะ เงียบกิ๊บเลยอ่ะคุณ เข้าบ่หมานวะคลิปนี้ไม่หมานว่ะเงียบกิ๊บเลยอ่ะ ขับไปดูไหมขับไปดูเรื่อยๆ เผื่อมีไหม เดี๋ยวเราไปต้องไปตีนู้นเว้ย มาอีกแล้วหน้า หมอบครับหมอบครับ <laughs> แรง รุนแรง อะไรอะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตกปลา
กันไหนกันไหน
นี่แหละนี่ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไร <laughs> มันนั่งดูอะไรเมื่อไรจะกลับบ้านล่ะนี่มันขำเลยเด้นี่
ไว้กลับบ้านไปโดนปูดาบเอามีดฟันเลยเด็ก
เอามีดฟันโค
ขนาดนั้นเลย แค่นี้มันเงียบ ปะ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 เงียบเงียบเงียบ ย้ายย้ายย้าย อะไร
พี่เอาไม่ข้ามแม่
ฮะ
ไม่ข้าม
เอาไม่
มีนะ
ฮะ
ไหนไม่คำ
ไปหาพากันไปหา
ไหนดูดิ เฮ้ยหากันไหนนี่
ฮะนี่แหละพี่ต้นใหม่พี่เนาะ
เออมีเหรอ
มีครับ
ใช่
มีด้วย
ตอนนั้นตัวเมียบินไปบ้านเฮานี่
เนาะ เฮ้ยวันหลังทำคลิปว่ะเอาไหม
ได้เลยพี่
ได้ดิ
นี่
แล้วนี่เดี๋ยวเราไปบ้านพี่
นะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปดีกว่าหาแมงคามไหม
ได้
ได้เลยเฮ้ยครับ
เออดวง
ไปหรอ
ครับ
ไป
ไปได้ไหมเนี่ยทางเนี่ย <laughs> เอ้ยเบอร์ ลงน้ำ <laughs> เรียบร้อยครับ
เฮาไปจะซอยน้องเขาก่อนบ่หรือยังไง
<laughs> ไม่ครับกลับบ้านเถอะ นี่ก็คือวันที่2ของการตีเหยื่อปลอมนะครับทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า
ตายเถอะพระเจ้า อุ้ย ฮะ
อุ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ อุ้ย เรียบร้อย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 
เดี๋ยวตีใหม่ตีใหม่เดี๋ยวดึงไว้สาย
โอ้ยเหี้ย
สายถึง
ถึงอยู่เอ้า
โอ้
โอ้ฟอกโอ้
เฮ
หลุดไอช่อนไอช่อนโอ้
วัดชาเกินนี่
กูวัดแล้ว
ไม่มันวัดชาเกินไง
วัดแล้ว
โอ้โหดูโฟงดิโอ้โหไซโลครับ
โอ้ ไซโลเฉย
บอกเรียกไม้ดิด
โอ้บายโกช
ก็ว่าอยู่เออพี่ดีตีไปตรงนั้นแมงกัดแน่นอนแล้วแมงกัดของจริง
ไม้เดียวเลยตรงนั้นอ่ะ
เออไม้เดียวตลอดเลยครับ
โอ้ยนู่นไปนู่นเลยไอ้เหี้ย
ก็ในหินอ่ะปลามันอยู่ตรงนั้นไงก็เลยจะบอกว่าให้พี่เดฟตีไปแต่ว่าพี่เดฟตีไปก่อน
เดี๋ยวให้มันขึ้นก่อน โทษครับโอ้
น่ะพุ่มนั่นก็มีน่ะ
ย เชื่อไม่ติดมึงรู้เฉยเลยกูวัดแล้วทีแรกอ่ะ
ดิดอันนี้มันยาวแล้วมัน เดี๋ยวหลายโลอ่ะบอกเลย
มันไปนู่นเลย
ขอพี่เดฟตีมันเดินเนี่ย มันอยู่นี่
อุ้ยแล้วแม่งตรงนี้หลกด้วยไง มัน อันนี้ยากว่ะ
แต่มันอยู่สองพี่เดฟเลยก็พี่เนี่ย สอง
คาตาเลยใช่ไหม
ฮะ
คาตาเลยนี่